โผกไปทางไหนยังได้อยู่ที่ขุมดิน เตะกลับหลังมาของอนุบาลโนรายขึ้นไปให้เพื่อนกลางสนามรออยู่แล้วขุมดินแหมไม่มีตัวขึ้นมาสอดขึ้นมาส่องขึ้นไปอีกครั้งของอนุบาลหลุดหรือเปล่าหลุดไปแล้วเข้าขวายิงทันทีโอ้ยอยู่ทางไหนบอลอยู่ทางไหนคานออกไป อืมได้แต่มอง สุดยอดครับขุมดินลูกนี้สุดยอดจริงๆหลบจากเส้นแดนประตูตัวเอง ได้ขว้างบอลมาอนุบาลโนรายติดที่ขุมดินมองหาเพื่อนไหลมาวิ่งจีเร็วที่โลกจะจ่ายไม่จ่ายจังหวะที่สอง ได้เตะกินเปล่าครับขุมดิน ไม่เสียครับไม่เสีย คิดว่าเสียไปแล้ว ยกไป ลงล่างตั้งไหนอุ้ย ตูมา ตูมาลูกลง ยิงไปเองครับวิ่งไปเอง อยู่อยู่ไม่อยู่ไม่ทันเสียแล้วนะครับออกไปอนุบาลไม่ทันเลยไม่ สองครั้งสามครั้งครับไม่เป็นประตูครับที่หนึ่งด้านทิศใต้น่าจะเป็นคำผงพบกับสุรินทร์นะครับ สุรินทร์ สุรินทร์ ที ที เอส ครับ อะคาเดมี่ เจอกับคำผงมันนะครับคู่นี้ไปที่สุรินทร์สุรินทร์ไปได้ไม่ได้ติดที่กระผงเจ้าตัวเล็กบางไปบางมาคู่นี้สูสีคู่ขี้สูสีครับคุณพอๆกัน ที ที เอส ไม่ตรงกรอบครับ สุรินทร์แปรไปง่ายๆขึ้นมาที่กลางสนามหมายเลขสิบโยกโยกไปดึง แหมขึงบอลไม่ค่อยดียังได้บอลอยู่ครับคน เด่นมาครับสุรินทร์ ที ที เอส ดึงไปกลับมาย้อนกลับหลัง เขี่ยออก ย้อนกลับหลังมาที่หมายเลขเก้า จ่ายไปกลาง คำผงมาเบียดไปนู่นแล้วครับขวาสุรินทร์กิ่งไปหน้าประตูพลิกตัวมาเข้าซ้ายแม่ลูกด้วยโอ้โห ลูกปิ้นฉลบเข้ากระชากบอลจ่ายจ่ายมนุษย์มาตรงนี้เข้าซ้ายยิงกันโก ของสุรินทร์อีกครั้งหนึ่ง เพื่อนมาด้านล่าง เอาใหม่กิ่งมา บอลไหลครับบอลไหลบอลเลียดครับบอลชิ่งครับนี่บอลไหลนี่เขาจ่ายเป็นระบบขึ้นมาที่กระผงย้อนกลับไปให้เพื่อนด้านล่างที่แปดไม่ค่อยดีจ่ายไปรออยู่แล้วนี่กล้าเล่นครับไปแล้วก็ขบงสุรินทร์รออยู่แล้วคือสูงไปทันหรือเปล่าเอ่ย เตะ corner ออกมาไหลมาง่ายๆครับ surin tts academy ไหลมาไอ้เพื่อน กลางสนามมองกับเพื่อนลอยขึ้นยังไม่ขึ้นครับผมรอจังหวะที่สองดีดมาง่ายๆด้านล่างหมายเลขเก้าของสุรินทร์รออยู่แล้วจ่ายไปให้เพื่อนง่ายๆคำผงดักจังหวะที่รอจ่ายขึ้นมาให้สิบสองด้านขวามองเพื่อนยังไม่มองไปมองมาขึ้นไปที่กลางสนามอีกครั้งไปทางไหนอยู่ทางนี้สุรินทร์อยากออกไปยังได้อยู่ที่คำผงอีกครั้งมองกับเพื่อน เห็นมาเห็นมาอีกครั้งคำคำผงสุรินทร์ขึ้นไปสิบสองด้านขวานี่ไขว้ไปไขว้มาหลบไปหลบมาย้อนกลับหลังอ้าวไม่ดียังได้บอลอยู่แถวสองรออยู่แล้วผู้สาวตูหนึ่งต่อหนึ่งหลุดไม่หลุดไปเลขแปดแปไปง่ายนู่นเลยครับหมายเลขสิบห้า คนที่ทำสกอร์เสมอยังได้อยู่ที่คำผงซ้ายไปมองให้เพื่อนยังไม่ให้ไหลไปสิบห้าจับด้วยซ้ายขวาหมุนมาดึงไปถึงเส้นหลังของสุรินทร์เป็นบอลเรียก ยังได้บอลอยู่เขาเล่นบอลจังหวะเดียวครับนี่ก็ต่อกันเป็นระบบปั๊บไปคืนกลับมา รอจังหวะสวนครับคำผงนี่แต่จับรอจังหวะที่หลุดหลุดเมื่อไหร่ก็เป็นเรื่องครับมีโอกาสสุรินทร์ได้บอลอีกครั้งหลุดไปไหลไปจับด้วยซ้ายไปขวาสองไม่สองแปดโอ้โหตรงไปยิงไม่โดนแม่บอลเรียกครับปล่อยให้วิ่งไล่ครับจ่ายมาเก้ารอเรียกไปจ่ายไปวิ่งไปถึงกรอบเจ็ดหลาให้จ่ายไปยิงมาทีโอ้ย มุมมาขวาไปไปหลบไปหลบมายังให้ไม่ได้เพื่อนมาสุรินทร์ เขี่ยวออกไปติดที่กระพงด้านซ้ายไหลไปแม่ เพื่อนกลางสนามมองกับเพื่อนวิ่งไปที่หมายเลขสิบ เรียกบอลยังไม่ให้ไหลมาอีกครั้งสิบสี่เข้าซ้ายไม่สองก็เก้ามายิงทันที ควางมานี่เจ้านี้ตัวเล็กๆครับสิบสี่นี่ไหล กิ่งไปไม่ค่อยดีคำมาที่สิบสี่ของสุรินทร์ ที ซี เอส Academy ได้อีกครั้งนี่ ดึงกล้ากล้าแล้วครับคำผงยังไงก็ต้องกล้า กล้าเล่นแล้วครับคำผงไปแล้วครับ บังเพื่อนรออยู่แล้วไม่ให้ครับลูกนี้ให้บองไปบองมาจ่ายไป ไม่หลุดครับติดอยู่ที่สุรินทร์ดึงกลับมาที่คำผงอีกครั้ง คืนกลับมามองหาเพื่อนยังไม่ให้เรียกบอลยังไม่ให้แม่จ่ายย้อนกลับไป ตั้งใหม่อีกครั้งหวนกลับไปด้านซ้ายมองหาเพื่อนให้ได้ไม่ได้เลี้ยงไปเลี้ยงมาลอดไหลกลับมาเข้าซ้ายอีกครั้งย้อนบังแม่ ออกมาได้เล่นครับแปไปเปลี่ยนจากขวามาซ้ายบ้างย้อนกลับไปดึงกลับไปดึงกลับมาที่หมายเลขเก้าย้อนลงล่างครับพุกสาประตู จับจังหวะแรกมองหาเพื่อนยังไม่ให้กิ้งไป รอโฉบไป รอครับรอไว้แล้วกิ้งไป รอให้เพื่อนออกมารับแม่ไม่ สุรินทร์เล่นครับ แต่ค่อนข้างจะไกลครับสำหรับฟุตบอลอยู่สิบสองปี สนามเล็กนะครับ ก็ต้องดูครับต้องดู สองทันที แล้วผมบองกับเพื่อนไหลไปให้เพื่อนจ่ายไปนู่นเลยครับซ้ายพลิกตัวหันหน้าออกไปดึงมาเข้าขวายังส่องไม่ได้ย้อนกลับมาล่างอีกครั้งที่สิบสามบองกับเพื่อนจ่ายไปด้านกลางสนามเปลี่ยนแกนไปแป้ด้านหลังไปอีกครั้งหนึ่งคืนไม่ได้ยังได้บอลอยู่ออกมาสกัดว่าโอ้ย เป็นยังไงลูกนี้เมื่อสักครู่ลูกเป็นยังไงไหลมาง่ายๆจ่ายไว้ครั้งหนึ่งกัด ข้างตัวเองครับเกือบเป็นประตูครับเกือบเสียประตูไป ไม่ใช่เกือบเป็นประตูครับเกือบเสียประตูไหลไปอีกครั้งยาวมาตัวต่อตัว บังไม่ได้ยกกลับหลังมาติดติดบังอีกมองหาเพื่อนวิ่งแล้วครับจ่ายให้ทะลุ รออยู่แล้วติดอีกครั้งโยกไปซ้ายมาขวาใจกลางเปลี่ยนแกนมาด้านขวาไขว้ยังไม่ได้ คืนกลับไปไหลมาแปรได้ง่าย พลาดได้โยกไป สกัดออกมา รอจังหวะอยู่แล้วครับคำผงแม่ไม่มีโอกาสเล่นครับ มาเดินหน้าเอาลูกลงด้วยอกดึงมาลงล่างไปหาเพื่อน ลูกโดนแย่โดนเบียดโดนบังบังบังไปบังมาไขว้มาเองครับมองหาเพื่อนยังไม่ดึงไปดึงมาย้อนกลับหลังแน่ๆแล้วครับมองหาเพื่อนยังไม่ให้ ดึงไปไขว้มาขึ้นมาอีกครับด้านล่างด้านล่างของสุรินทร์มองหาเพื่อนขึ้นมาสูง ยังไม่ได้สองทันทีครับเล่นมาไหลมา ขึ้นมาครับ สองไปทันทีเจ้าเดิมนะครับ ครั้งสิบสี่เจ้าตัวเล็กกิ้งไปหน้าประตูกรอบโทษหมายเลขสิบดึงไปดึงมามองกับเพื่อนให้ไม่ได้ไหลเข้ามาหัวทันทีหมายเลขเก้าแม่ ตัวเล็กอีกแล้วนี่หมายเลขสิบสี่ แน่ๆนะครับหมายเลขสิบสี่ตำแหน่งนี้นี่โดนแย้ ได้บอลคืนคืนมา คนส่งบอลหลบไปหลบมาย้อนไปกลางสนาม คืนมาอีกครั้งที่สิบสี่ลูกกระเชาะออกไปได้บอลโยกไปไหลมาแปออกมาติดเพื่อตัวเองของคำผงอีกครั้งดึงไปดึงมายังได้บอลอยู่ตัวที่ไหลมาจับด้วยแม่ลูกนี้ค่อนข้างจะพลิกไกลยังเขียวไม่ได้เข้าซ้ายไปขวาเข้าซ้ายอีกครั้งแม่จบไม่ได้ยังจบไม่ได้ครับลูกนี้เล่นไม่ได้เกี่ยวมาหน้าประตูลูกนี้กระเชาะลงล่างคำผงมองกับเพื่อนยังให้ไม่ได้จ่ายด้วยไทยฉลับไปฉลับแม่ลูกนี้ย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งของคำผง คำผงมองกับเพื่อนไหลไปสิบสองเข้าซ้ายซ้ายไปจ่ายไปยิงทันที ไปแล้วครับนี่ ไปแล้วรอแล้วครับไปแล้วครับ สองตัวสามตัวผู้เล่นขึ้นมาหมดลบไปเองยังได้บอลอยู่เขียวมาที่กระพงพลิกตัวไปด้านหน้าจ่ายให้ทะลุไปเข้าขวาสองไม่ได้ ตั้งเตะออกมา ไฟกลับมาของ คำผง บังนะครับบังไว้บังมา อ่าสุรินทร์นะครับ ขึ้น ชนะไปครับสองประตูต่อหนึ่งครับสองประตูหนึ่งเชิญครับคุณครับ
ครับช่วงพักเบรกขอประชาสัมพันธ์นะครับ ฟุตบอล ดี เอ็น Sport หนองขุนศรีโอเพ่นครับนะครับสองพันสี่